<laughs> โอ๊ย มันฮ้อน <coughs> โอ๊ย เสียงบ่มีเด้อเนี่ย <coughs> มันเว้าหลายแหม มันไปเว้าหลายในคลิปที่ YouTube 4 YouTube 4 บ่แม่นเด้อ โอ๊ย เมาแล้วเด้อเนี่ย <laughs> มันไปอัน พู้นนะ YouTube 56 YouTube 56 บัดเนี่ย วันนี้บ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง แล้วก็อีสันจะไม่อยู่เฉยๆ ไม่อยู่เฉยๆ เพราะว่าจะต้องมีอะไรทำ ไม่มานั่งเฉยๆ นอนเฉยๆ ก็คิดถึงลูก คิดถึงลูก <laughs> ผัวน่ะบ่คิดฮอดใดดอกพี่น้องเอ้ย บ่คิดฮอดใด มันโทรมามื้อนี้ก็หวงคือเก่า <laughs> ปากมันมื้อวานนี่มันโทรมาขอโทษแล้วนะ มันจะไม่หึงไม่หวง มันจะตามใจเราทุกอย่าง บัดนี้มันโทรมานะ อีสันนอนได้บ่เนี่ย บ่รับสายมันได้บ่เนี่ย <laughs> บ่รับสายมัน แต่อีหยังฮู้บ่ มันคือเราให้โอกาสมันแล้วนะ เราให้โอกาสมันแล้วว่ามันจะไม่หึง มันก็เธอนู่นนี่นี่นั่นนี่นั่นน่ะ คือด้วยความที่มันหึงไม่เลิกนะ เธอสวยนะ นู่นนี่นะ เซ็กซี่อ่ะ ฝรั่งเขาไม่ต้องการความสวยอะไรมากมายนะพี่น้อง เขาไม่ต้องการความสวยอะไรมากมาย เขาต้องการผู้หญิงที่เก่ง เก่งก็คือบ่เก่งในเรื่องลักษณะสีปฐาหรอก คือเก่งก็คือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ ในลักษณะที่ว่า แล้วก็เป็นแม่บ้านให้ลูก เป็นแม่ที่บ่ดีกะด้อกะเดี้ยดอก แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นแม่ของลูก แล้วก็มีความสามารถพิเศษระหว่างในการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็คือเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไง เขายังรุ่นน้องอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา คิดดูนะ 30 ปีที่แล้วนะ 30 ปีที่แล้วคือครั้งแรกที่เรามีท้องมีลูกอ่ะ 30 ปีที่แล้วนะ ย้อนไปนะ หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยมีลูก ไม่ท้องไม่อะไรอีกแล้วไง ก็มันก็หมดทุกอย่างอ่ะ มันก็มาสตาร์ทไง แล้วมันก็ ปกติฉันอ่ะ มันผอมอยู่แล้วไง ก็มันช่วงมันยาว เพราะว่าช่วงมันยาวไง มันเลยมองไม่เห็น ไม่รู้ไม่อะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ เพราะว่าทุกอย่างอ่ะ มันพูดแล้วมันยาวไง พูดแล้วมันยาว แล้วทีนี้ก็ ผู้ชายมันก็ต้องการที่ผู้หญิงที่อะไรอ่ะ สามรสน่ะ เผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว มันชอบ บางทีก็คือถามว่ามีทะเลาะกันไหม ก็ทะเลาะ แต่ไม่รุนแรงเท่าตอนที่มันจับไอ้สันกระแทก จับไอ้สันกระแทกเนี่ย รุนแรง นั่นแหละ แต่เมื่อวานนี้ก็คือ มันก็พูดดีนะมันโทรมาขอโทษนะนู่นนี่นี่นั่นพอมาวันนี้น่ะพอมาวันนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับจะออกไลน์อีกแต่มันไม่ด่าไม่อะไรแล้วนะเหมือนกับว่าใช้อารมณ์อ่ะ อะไรนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยมันขึ้นอย่างนี้ไงแต่มันไม่ว่าเรานะคือมันขึ้นเสียงแต่มันพยายามเก็บสงบสติอารมณ์อยู่ เราก็ฟังมานะนู่นนี่นะมันก็บอกว่า มีผู้ชายส่งข้อความหาไหมนู่นนี่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ลูกเป็นยังไงโอเคไหมมันยังไม่รู้นะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะลงเพราะว่าฉันบล็อกเฟซมันบล็อกเฟซบล็อกไลน์ คุยกันแค่โทรศัพท์อย่างเดียว มันก็เลยไม่เห็นการเคลื่อนไหวบน Facebook เพราะบล็อกมาแล้วไงบล็อกมาแล้วคือบ่ให้มันเห็น มันเป็นคนที่ ไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกเวลามันโทรมามันก็จะใช้โทรศัพท์ นู่นแหละ แต่ก็เลยบอกว่า มันก็ถามมันด้วยความมันโมโหเราก็คือ เราน่ะอยากไปเมืองไทยหลังจากฉีดยาวัคซีนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยบอกว่าเธอจะไปทำไมนี่นั่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ถ้าจะไปน่ะมันต้องรอให้มันอะว่างตอนไหนจะได้ไปด้วยกันนู่นนี่นี่นั่นอะ <laughs> มันเรื่องดังเรื่องมันโมโหว่ามันกลัวฉันนะไปคนเดียว ไปแล้วก็ไม่กลับมาแล้วมันจะทำยังไงอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็เป็นห่วงลูกไง แล้วก็คือบอกว่า ฉันก็ไปเดี๋ยวฉันมานู่นนี่นี่นั่นอ่ะมันก็ โวยวายนะเนื้อนี้เนี่ยเธอรู้ไหมว่าลูกฉันนะนู่นนี่นะ <laughs> จะเอาลูกฉันไปอ่ะดูดิ <laughs> เธอจะเอาลูกฉันไปได้ยังไง พ่อมันต้องรับรู้ทุกอย่างมันก็ต้องพ่อต้องไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย มันไม่อยากให้ปล่อยให้สันไปผู้เดียวเนี่ย ตัวมันจะเป็นคนซื้อแล้วมันจะเดินทางวันไหนนะมันต้อง plan ก่อนไง มันต้อง plan ก่อนไม่ใช่ว่าเธอไปแล้วกลัวหาเมียบ่พอเด้มันเนี่ยไปเมืองไทยน่ะ <laughs> เมียบ่รู้ไปอยู่มุมใดของโลกของประเทศไทยเด้อ <laughs> ติดต่อเมียบ่ได้เด้บ่เนี่ย โมโหนะโมโหให้ตัวเองแต่ว่ามันที่จริงแล้วมันจะมาลงอีฉันนะ ก็เลยบอกว่า เธอโมโหฉันอีกแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย สงบสติอารมณ์อีกได้ไหมบอกเธอฟังฉันนะ ฉันเป็นสามีเธอฉันเป็นพ่อของลูกมันบรรยายมาแบบ ตั้งแต่เมล็ดลงดินยังไม่แตก <laughs> ยอดนั่นนะมันบรรยายขึ้นมาจนเป็นเม็ดเป็นหน่วยเป็นลูกเป็นใบร่วงลงปุ๊บเหมือนเดิม <laughs> ก็ฉันจะไปจะทำไงได้ล่ะนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าไม่ใช่ไปตอนนี้หรอกบอกมันว่าอยากไปช่วงตุลารอฉีดยาเอาก่อน มันบอกมันก็โมโหนะมึงนั่นนี่นี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นนั่นนั่นมันก็บรรยายว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คือมันหลายอย่างไงอีสันก็เลยบอกว่าโอเค เอาที่สบายใจ ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากมายหรอกอีสันบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมาย <laughs> อีสันเลยบอกว่าลูกหลุดแล้ว เธอจับฉันกระแทกอะที่นอนลูกมันหลุดแล้ว แล้วมันก็บอกว่าบ่แม่นเธอ <laughs> บ่แม่นเธอไปย่างเขาอันวิ่งขึ้นวิ่งลงตีพอนะ ก็เลยบอกไม่หรอกเธอนั่นแหละทำฉันกระแทกฉัน จนฉันน่ะแท้งแล้วนู่นนี่แล้วมันก็บอกถามว่า แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะดีขึ้นไหมอาการกูบอก ในความรู้สึกอ่ะ มึงเฮ็ดให้กูจังซี่จังซี่จังซี่นะในความรู้สึกนะก็ในเธอว่าสัญญาว่าจะไม่ทำฉันไม่นู่นนี่นี่นั่นนะอะไรประมาณเนี้ย <coughs> มันก็ คือทะเลาะกันช่วงนึง แล้วก็เงียบ คือตอนเนี้ยฉันบล็อกมันไปอีกรอบสองแล้วนะ บล็อกโทรศัพท์มันที่มันโทรมา มันก็ใช้เบอร์อีกเบอร์นึงมันโทรมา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  <laughs> บางทีฉันต้อง ปิด เฟซปิดไลน์เปิดเป็นบางเวลารู้ว่าช่วงไหนมันเวลามันอยู่สนามรบหรือว่าสถานที่ทำงานมันจะไม่ใช้โทรศัพท์ มันจะโทรมาแค่ช่วง6 โมงหรือทุ่มหนึ่งแล้วก็ประมาณ11 โมงเช้าแค่นั้นเองช่วงที่วันพักเที่ยง หลังจากนั้นมันก็จะไม่ใช้โทรศัพท์รู้นิสัยมันดี แล้วก็ บอกมาแล้วไงว่า ฉันไม่คิดอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ถ้าเธอทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็เลิกกับฉันนะ ฉันก็บอกอย่างนี้เลย <laughs> ก็อยู่ได้ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ บ่คิดบ่ซีเรียสคือใหม่ๆเนี่ยตอนที่เราท้องใหม่ๆเนี่ยร้องไห้ด้วยร้องไห้กับมันนะ ร้องไห้กับมันน่ะหลายครั้งนะก็คือ มันร้องเพราะทำไมอ่ะ เราน่ะรักเขาอ่ะรักเขาแล้วก็ คือตอนท้องอ่ะมันน้อยใจไงมันน้อยใจแล้วก็ รักมากคิดถึงเขาตลอดเวลาไงเวลา คืออาจจะเป็นเพราะเราท้องด้วยแหละอาจจะเป็นเพราะเราน่ะท้อง เราก็ต้องการคนที่เอาใจเราไง ตอนใหม่ๆไม่ท้องมันเอาใจเราทุกอย่างนะ พอมันท้องมันก็ไม่ค่อยเอาใจเรา เเราก็ไม่ค่อยเอาใจมันไงต่างคนต่างไม่เอาใจอ่ะ จากเราเคยเอาใจเขา แล้วเขาก็เคยเอาใจเราน่ะช่วงพอรู้ว่ามีลูกนะ ก็มันก็ไม่ได้ว่าปฏิเสธว่ามันจะไม่เอานะมันเอาแต่มันหงุดหงิด เราก็หงุดหงิดไงต่างคนต่างหงุดหงิดใส่กันไง เรื่องอาจจะเป็นเพราะเราท้องอ่ะ บางวันมันก็แพ้ท้องด้วยนะ มันอ้วกมันนู่นมันนี่มันสีปะถะ เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะลูกเลยทำให้เราทะเลาะกันแต่ทีนี้ด้วยนิสัยของผู้ชายเนี่ยเกลียดมากเลยนะ เกลียดทหารอ่ะแต่ไม่ได้เกลียดทุกคนนะ นิสัยทหารอ่ะมันไปโดนบังคับที่อื่นแล้วมันมาลงที่ลูกกับเมียไง ก็เลยแบบว่า ถ้าเป็นไปได้นะเป็นไปได้ก็บ่อยากได้เด้อผัวทหารนะ <laughs> ผักอีตูบ่อยากได้แล้วอยากได้โหระพา โหระพามันก็คือกันนะใบมันคือกันบ่เอาดอกเอาบักแพรวดีกว่า บักแพรวนั้นเป็นหนาม มันจะได้แบบ ไปเลย ถามว่ารักมันไหมตอนนี้ คือหมดรักไม่ได้รักก็แค่ว่าคิดถึงเป็นบางครั้ง เพราะว่าวันที่เราเจ็บปวดใช่ไหมล่ะเขาไม่อยู่ ถ้าเขาอยู่เขาคงมาพยุงเราอุ้มเราช่วยเราตอนที่ช่วงคลอดลูกไง วันนั้นอะคิดถึงเขามากเลยนะร้องไห้อะ เวลาเราเจ็บปวดเวลาเราก่อนที่เราทำด้วยกันมีความสุขไงแต่เวลาที่เราเจ็บปวดอ่ะเขาไม่ได้อยู่กับเรา เราก็เลยมาคิดน้อยใจตรงนี้ มาน้อยใจตรงนี้แล้วก็ร้องไห้หาเขา คือร้องแบบว่ามันสะอึกอยู่ในใจนั่นแหละ แล้วก็เลยทะเลาะกันด้วยไงวันที่มันจากไปมันก็ทะเลาะกันรุนแรงอ่ะ แล้วก็อีสันก็ไม่คุยกับมัน2 วันเพิ่งจะมาคุยกันเมื่อวานนี้กับวันนี้เอง มันก็บอกรักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถามว่า จะให้รัก 100% เหมือนเมื่อก่อนก็ไม่มีแต่ถามว่ารักเขาไหมก็รักอย่างน้อยก็คือพ่อของลูกประมาณนั้นแต่เราก็จะพยายามให้โอกาสเขาช่วงที่เรา อยู่คนละที่อ่ะ ทะเลาะกันได้อยู่คนละที่ก็ไม่เป็นไรไงยอมทะเลาะอยู่คนละที่เพื่อที่จะรู้นิสัยของเขาไงว่าอะไรยังไงนั่นนี่นี่นั่นน่ะ ก็ไม่เป็นไรไงยอมทะเลาะ แต่ก็ปิดเสียงอะถามว่าทุกคนอะที่ฉันคบนะมันทะเลาะ ทะเลาะจนบล็อกไปเลยบล็อกเฟซบล็อกไลน์มันคือมันบอกให้ฟังไงว่าอย่ามาทะเลาะฉันตอนนี้นะฉันเหนื่อยฉันไม่สบาย บอกอ่ะมันก็จะนู่นนี่นะฟังฉันนะที่รักอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนั่นแหละฉันไม่ชอบที่ในเมื่อฉันไม่สบายอย่ามาพูดอย่ามาอธิบายอย่ามา อะไรเงี้ยยิ่งอธิบายไปก็คือบล็อกเลย คือเราต้องการความสบายใจเราไม่อยากรับฟังอะไรทั้งสิ้น เราอยากกินอยากนอนอยากพักผ่อน เราต้องการตรงนี้ให้เราสบายใจก็คุยกันตอนไหนก็ได้ถ้าหยอดมาอย่างนี้อย่างนี้โทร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 จบเลยนิสัยของฉัน จะรักแค่ไหนก็ช่างก็ตัดใจเพราะยังเราแก่แล้วไง แก่แล้วไงลูกจะ31 ปีแล้วอะเราก็จะมานั่งแบบ นู่นนี่นี่นั่นน่ะถ้าเวลาที่ฉันรักนะรักมากนะถ้าเวลาจบก็คือจบเลยนะไม่มีเยื่อใย จะช้ำอกช้ำใจหรือร้องไห้หาเขาก็แค่ว่าประมาณ 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งพอหลังจากนั้นก็คือจบ ไม่มีเยื่อใยจบ ถึงว่าไม่แคร์แล้วก็คือไม่สนไงไม่สนว่า เธอจะเป็นอะไรก็ช่างไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น ก็แค่ดูแลตัวเองแล้วก็รักลูกเลี้ยงลูกแค่นี้ก็มีความสุขที่สุดเลย งานเราก็มีทำ ก็มันก็ไม่เหงาไงช่วงที่ลูกไม่อยู่ เราก็ทำงานไปนู่นนี่นี่นั่นถ่ายแบบไปแล้วก็มาเว็บหาYouTube 7นี่ก็เพื่อที่จะ รายงานตัว <laughs> รายงานตัวนะพี่น้องก็หมายความว่ามาทักทายกันข้าดิฉันเงียบเด้ถ้าเงียบอ่ะ มันไปไหนวะนู่นนี่วะทำไมเงียบก็จะมีไง FC คนที่บางคนก็ติดตามก็จะเงียบก็เป็นห่วงนั่นแหละ ถ้าดิฉันจะทำตัวให้ไม่โทรม ถ้าเรากินนอนนู่นนี่นี่นั่นมันก็โทรมไงโทรมวันนี้ก็นอนกลางวันไปแล้วนอนกลางวันแล้วก็ตื่นมาก็ เอาเวลาช่วงที่เรา ตื่นมาแล้วมันนอนไม่หลับไงก็มาทำคลิปเพื่อที่จะบรรเทาความคิดต่างๆนานาน่ะ มันลดลงไงอย่างบางทีก็แวะไปหาลูกอย่างเงี้ยแต่เราภูมิใจว่าลูกของเราน่ะเขาอยู่สบาย มีคนดูแล เขากินนอนมีคนดูแลอย่างดีไงเราก็ไม่ได้ห่วงตรงนี้ไง เราก็รออย่างเดียวนะรอวันลูกกลับมาหาแม่นะนู่นนี่นะ ถึงแม่จะแก่แล้วนะแต่ความรู้สึกของแม่เนี่ย รัก แล้วก็ พร้อมแล้วก็ดูแลเลี้ยง ไม่ใช่ว่าฉันแก่แล้วจะเลี้ยงลูกยังไงนะมันไม่ใช่นะ บางคนถามมาแล้วแก่แล้วจะเลี้ยงลูกได้ยังไงมีลูกตอนแก่ คือคำถามคำนี้เขาถามมาเยอะแล้วไง คือวันแรกที่เราอือกันอะเราก็มีความสุขดีนู่นนี่แต่วันที่เขาออกมาแล้วอะเราก็ต้องทำให้เขามีความสุข ทำให้เขามีความสุขทุกอย่าง ทุกอย่างที่เรามีความสุขตั้งแต่เริ่มต้น จนวินาทีสุดท้ายอะพอลูกคลอดออกมา เราก็ต้องทำให้เขามีความสุขที่สุดอะไรก็ช่าง ฉันเป็นคนที่ เอาความรักนะให้ลูกให้ครอบครัวให้คนที่ฉันรักแต่ถ้าคนที่ฉันไม่รักแล้วก็คือฉันจะไม่เอาใจใส่เลยไม่เอาใจใส่ ตอนที่ฉันรักเนี่ยเขารักเรา รักเต็มที่นะแต่ถ้าวันไหนมันทำให้หมดรักแล้วนะ อย่ามาถามว่าจะได้คำว่ารักจากใจนะไม่เอาไม่พูด แต่ลูกเนี่ย ให้ลูกได้ลูกก็คือลูกของเราไง ใส่เลือดของเราอะไรก็มันทิ้งไม่ได้ไง แต่คนอื่นก็ฉันทิ้งเธอวันนี้พรุ่งนี้ฉันหาใหม่ได้อะ ถึงฉันจะแก่นะแต่ฉันจะไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองเป็นยายเผิงอ่ะ ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็ไม่เคยทำให้ตัวเองแบบโทรมแบบขายไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย คือ ขนาดไม่ขายนะไม่ได้เสนอขายนะมีคนเนี่ยยังจะซื้อ มีแมวมองมีนู่นมีนี่มาโดยตลอดไงเพราะฉะนั้นเราอ่ะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมเราพร้อมที่จะ มึงไม่ดีตรงนี้กู คนอื่นมาพร้อมกูก็โอเค ในเมื่อเธอไม่มีปัญญาดูแลฉันเอาใจฉันฉันก็ไปอยู่กับคนนี้ก็ได้ถ้าคนนี้เขาดีกว่าฉัน ฉันไม่ได้คิดว่าปล่อยให้เป็นยายเพิงอยู่กับผัวเนี่ยมึงบอกรักกูทุกวันทุกวันนะ พอเป็นยายเพิงเสร็จมันทิ้งเนี่ย หมดเวลาเลย เฮ้ยกูแก่แล้วกูเฒ่าแล้วกูจะไปสตาร์ทได้ยังไงอ่ะ มันต้องใช้เวลานานอ่ะคือเราเตรียมพร้อมตลอดเวลาไงพร้อมที่จะ ยังไงเราก็สวยอยู่ตลอดเวลาของเราอ่ะผู้ชายมันมองเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอ้วนหรือว่าเราปล่อยตัวไม่แต่งตัวปล่อยให้หัวงอกหรือว่าสิปะทะนั่นอ่ะ <coughs> มันก็ มันคนอื่นไม่ได้พิศวาสอ่ะเราคือเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ สังขารก็ช่างมัน มันจะแก่จะหนุ่มจะอะไรก็แล้วแต่คือณเวลานี้ เรายังมีแรง ทำงานมีแรงที่จะแต่งตัวดูแลตัวเองแล้วก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆไปแบบเรื่อยๆไม่คิดว่าจะทิ้งความสวยของตัวเอง ถึงไม่ได้สวย 100% แต่ว่าอยากทำงาน ลักษณะถ่ายแบบเนี่ยไปตลอดเพราะว่ามันทำให้ เราดูแล หุ่นของเราไปด้วยไงดูแลหุ่นของเราไปด้วย แล้วเราก็ <laughs> เป็นคุณยายเราดิพี่น้อง ร้าน10 ปีแล้วนะ ร้าน10 ปีแล้วนะคนโต ลูกสาวก็ย่างแล้วย่างคือย่างอ่ะเข้าใจปะไม่ใช่นึ่งนะย่าง31แล้ว แล้วคุณแม่คุณยายเนี่ยก็ยังสวยเหมือน พี่สาวน้องสาวกับลูกอยู่เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกของเราน่ะคือเราคิดว่าเราหนุ่มเราสวยเราแก่เรายังไม่แก่ คือเราเนี่ยหัวใจเรายังเหมือนพี่สาวกับน้องสาวอยู่ไง แต่ถ้าเราคิดว่าโอ้แม่แก่แล้วนะลูกเนาะนี่มันก็จะยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งแก่ไงคือเราบอกว่าไม่เป็นไร ไม่สนใจ ฉันยังสวยอยู่นะยังสาวอยู่นะลูกฉันไม่แคร์หรอกว่าแม่ อายุเท่านี้แล้วแม่จะต้องขึ้นมาแต่งตัวนู่นนี่นี่นั่นอ่ะฉันไม่แคร์ ก็การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นการที่ มันดีที่สุดสำหรับตัวของเราเอง คนอื่นเขาไม่ได้มาสวยกับเรา คนอื่นเขาไม่ได้มาแข็งแรงกับเราคนอื่นเขา สิปถะก็คือเรื่องของคนอื่นไงแต่ตัวเราเนี่ย ก็ ไม่ปล่อยเวลาว่างอ่ะ ให้ยายเพิงมันมาเยี่ยมเยียนไม่เอา เอาแบบว่า พอดีพอดี ไม่ได้สวยเลิศ perfect เหมือนนางสาวไทย แต่สวยอยู่ในใจสำหรับตัวเองก็พอ แค่นั้น ทำอะไรเนี่ยลูกก็ไม่ว่า ญาติพี่น้องก็ไม่ว่า เพราะว่าฉันไม่เคยอายนะไม่เคยอายทำมาหากินนะ ทำงานแบบนี้มันก็โอเคไหมก็โอเคถามว่าผัวมันไม่จำเป็นต้องให้ทำหรอกมันไม่จำเป็นต้องให้ทำหรอกแต่ว่า ในความรู้สึกของมันอ่ะมันอยากให้เรานั่งเป็นยายเพิงอยู่บ้าน ไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องออกเฟซออกไลน์เดี๋ยวคนอื่นเห็นเมียของมันในความรู้สึกของมันอ่ะมันจ่ายค่าบ้านค่านู่นค่านี่ค่าข้าวให้เราได้ ประมาณนั้นไอ้เราก็นั่งอยู่อย่างเดียวนู่นนี่นี่นั่น ในลักษณะที่ ผัวรัก กินนู่นนี่นี่นั่นมันรัก 100% ทีนี้เราก็กลายเป็นแบบว่าจากที่เรา น้ำหนักเยอะ กว่าเราจะลดได้เป็นปี แล้วเราจะมายอม เออฉันไม่ทำหรอก ฉันปล่อยเนื้อปล่อยตัวผัวรักทำอะไรก็ได้ กลับมาสภาพเดิมอีกอ่ะ มันก็ไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งมันจากเราไปไปเจอผู้หญิงอื่น ๆ ที่สวยกว่าเราขึ้นมา เออ เราจะมานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่สนยังไงฉันก็ต้อง เป็นแก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าตอนแรกอ่ะ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออ แก้วหน้าม้าน่ะ มันจะสวยตอนสุดท้าย สุดท้าย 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 ตอนนั้นแหละ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายไง <laughs> เพราะตอนเริ่มต้นมันเป็นมาแล้ว มันเป็นมาตั้งแต่เด็กมาแล้วไง ตอนเริ่มต้นน่ะเป็นแก้วหน้าม้านะ เออ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นแบบรกคราบแล้ว แปลงร่างแล้ว <laughs> หมายความว่า 72อ่ะ มันหายไปแล้ว เออ มันเหลือเท่าไหร่นี่ก็บ่ได้ช่างเบิง <laughs> เออบ่มีหยังดอกพี่น้อง บัดนี้อาจารย์จะขอตัดสักหน่อยเด้อ บึดหนึ่ง